พนมไพรเมืองแสนล้านช้าง ต้นยางใหญ่สาขี่ลิง พระธาตุมิ่งขวัญรวมใจ บุญบั้งไฟเพ็ญเดือนเจ็ด รสเด็ดข้าวปุ้นซาว หาดทรายขาวมากปาซี ผ้ามัดหมี่ไหมลือนาม โรงพยาบาลพนมไพรเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ภายใต้การนำโดย นายแพทย์วัชระ เอี่ยมรัศมีกุล อัตลักษณ์โรงพยาบาลพนมไพร ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ สามัคคี มีน้ำใจ
สรุปผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
บริบท หน้าที่และเป้าหมาย ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก อาทิเช่น เวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทย และหัตถบำบัด รวมทั้งการให้คำแนะนำปรึกษาส่งเสริมสุขภาพ ด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการอย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย มีความพึงพอใจในบริการที่ได้รับ รวมถึงการฟื้นฟูองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน ให้ดำรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม ผู้ปลูกสมุนไพรในพื้นที่ให้มีรายได้ที่มั่นคง อีกทั้งยังตอบสนองนโยบายกรมการแพทย์แผนไทย ในเรื่องของการให้บริการคลินิกกัญชา จุดเน้นในการพัฒนาการแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลพนมไพร หนึ่ง ด้านนโยบาย ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการกำหนดนโยบายการดำเนินงาน และสามารถถ่ายทอดแนวคิดไปยังผู้ปฏิบัติ และสามารถสื่อสารนโยบายที่ชัดเจนตั้งแต่ระดับประเทศ เขต จังหวัด อำเภอ ตำบล โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานแพทย์แผนไทยมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้าถึงการรับบริการของคลินิกกัญชา อีกทั้งยังส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนในการปลูกกัญชาอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาบุคลากร เน้นการพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทย ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ด้านแนวคิดของแพทย์แผนไทยให้เป็นที่ยอมรับ โดยบูรณาการกับการแพทย์แผนปัจจุบัน มีการฟื้นฟูองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เป็นพี่เลี้ยงคอยส่งเสริม การเป็นตัวแทนเข้าประกวดของเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยภายในครับ ด้านระบบบริการ มีแนวทางการเข้าถึงงานบริการของแพทย์แผนไทยที่ชัดเจนตามมาตรฐานวิชาชีพ เน้นการให้บริการทั้งเชิงรุกและตั้งรับ มีการติดต่อข้อมูล ส่งข้อมูล การเชื่อมต่อกับเครือข่าย ผ่านทางระบบไลน์ ด้านการวินิจฉัยโรคและรักษาโรค ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย มีการกำหนดแนวทาง ซี พี จี อย่างชัดเจน ในการดูแลคนไข้ร่วมกัน และส่งต่อคนไข้ ผ่านทางระบบ ฮอต เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ อี อีกทั้งแพทย์แผนไทยยังมุ่งเน้นการรักษาเชิงรุก โดยจัดให้แพทย์แผนไทยออกไปปฏิบัติงานที่ พี ซี ซี พนมไพร พี ซี ซี กุดน้ำใส เพื่อลดปัญหาความแออัดของผู้มารับบริการในโรงพยาบาลพนมไพร ด้านระบบเวชภัณฑ์ยา มีการส่งเสริมกระตุ้นการใช้ยาสมุนไพรเป็น first line drug อีกทั้งสนับสนุนรายการยาสมุนไพรให้ครบ สิบ รายการตามมาตรฐานงานแพทย์แผนไทยในทุกแห่งของรพสตอำเภอพนมไพร ความท้าทายและความเสี่ยงที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละของผู้ป่วยนอกทั้งหมดที่ได้รับการตรวจวินิจฉัย รักษาโรค และฟื้นฟูสภาพด้วยการแพทย์แผนไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบจุดห้า มูลค่าการใช้ยาสมุนไพรในสถานบริการของรัฐ ร้อยละสาม โดยแบ่งเป็นระดับรพช มียาสมุนไพรอย่างน้อย สามสิบ รายการ ยาปรุงเฉพาะโรค สอง รายการ ระดับรพสต มียาสมุนไพรอย่างน้อย สิบ รายการ จัดให้มีคลินิกคู่ขนานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แบบผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันที่แผนกผู้ป่วยนอกอย่างน้อย สาม วันทำการ จัดบริการคลินิกพิเศษทางการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แบบผสมผสาน มีคลินิกเฉพาะโรค สี่ คลินิก ได้แก่ คลินิกไมเกรน คลินิกข้อเข่าเสื่อม คลินิกอัมพฤกษ์อัมพาต และคลินิกระบบทางเดินหายใจส่วนต้น สุดท้ายคือ ระดับความสำเร็จของจำนวนสถานประกอบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพิ่มขึ้น กลุ่มงานแพทย์แผนไทยมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้ในชุมชน และเพิ่มมาตรฐานการให้บริการลานนวดเพื่อสุขภาพในพื้นที่อำเภอพนมไพร ความเสี่ยงที่สำคัญของหน่วยงาน หนึ่ง อัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย สอง อัตราการเกิดอันตรายจากอุปกรณ์เครื่องมือด้านการแพทย์แผนไทย เนื่องจากสถานที่ให้บริการของงานแพทย์แผนไทยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมทุกปี วัสดุอุปกรณ์อยู่ในสภาพทรุดโทรม สาม อัตราข้อร้องเรียนจากผู้มารับบริการ สี่ ช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แพทย์แผนไทยเวลาให้หัตถการผู้ป่วยได้สัมผัสผู้ป่วยโดยตรงจากการทำหัตถการ ห้า ผู้ป่วยปกปิดข้อมูลส่วนตัว เพราะต้องการรักษากับแพทย์แผนไทยในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ปริมาณงานและทรัพยากร สถิติผู้มารับบริการแพทย์แผนไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้มารับบริการทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ วิสิต ส่วนใหญ่การให้บริการของแพทย์แผนไทยเป็นด้านหัตถบำบัด ได้แก่การนวด การประคบ และการจ่ายยาสมุนไพร โดยมีผู้มารับบริการเฉลี่ยต่อวัน สิบสี่ ถึง ยี่สิบ คน ศักยภาพด้านการให้บริการ บุคลากรทางการแพทย์แผนไทยมีทั้งหมด เจ็ด คน ประกอบด้วย แพทย์แผนไทยทั้งหมด สี่ คน ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยทั้งหมด สาม คน การเปิดให้บริการ เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และเปิดให้บริการนอกเวลาในวันหยุดราชการ วันพุธ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ตารางแสดงจำนวนผู้มารับบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ห้า ปีย้อนหลัง จะพบว่าจำนวนผู้มารับบริการของแพทย์แผนไทยเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดปัญหาเรื่องของโควิด ทำให้จำนวนผู้มารับบริการลดลง ทางงานแพทย์แผนไทยมีการงดให้บริการในเรื่องของนวดประคบ เปลี่ยนไปส่งเสริมสุขภาพด้วยการใช้ยาสมุนไพรทดแทน เช่น การต้มน้ำสมุนไพรตีผลาเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการงานแพทย์แผนไทย การสอนผู้ป่วยเรื่องของการสุมยาสมุนไพรในกลุ่มคนไข้หอบหืด ให้ความรู้ด้านการใช้ฟ้าทลายโจรในคนไข้โควิดที่ถูกต้อง สิบ อันดับโรคที่มารับบริการแพทย์แผนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับหนึ่ง กลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด วิสิต อันดับสอง การบริบาลฟื้นฟูมารดาหลังคลอด สามร้อยสิบเก้า วิสิต อันดับสาม นอนไม่หลับ เจ็ดสิบแปด วิสิต สิบ อันดับยาสมุนไพรที่มีการสั่งจ่ายในโรงพยาบาลพนมไพร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับหนึ่ง ฟ้าทลายโจร เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด วิสิต เนื่องจากช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการสั่งจ่ายฟ้าทลายโจรเป็น first line drug ในกลุ่มคนไข้โควิด สิบเก้า ที่เชื้อยังไม่ลงปอด ตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข จำนวนผู้มารับบริการทับหม้อเกลือ ห้า ปีย้อนหลัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้มารับบริการทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม คน สามร้อยสิบเก้า วิสิต จากผู้คลอดทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้รับบริการทั้งหมด มูลค่าได้รับชดเชยทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จำนวนผู้มารับบริการคลินิกกัญชา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ด โรงพยาบาลพนมไพรได้รับจัดสรรทั้งครับ ทั้งหมด สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าบาทหกสิบสตางค์ จัดเป็นลำดับที่ห้าของจังหวัดร้อยเอ็ด ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กลุ่มงานแพทย์แผนไทย งดให้บริการและจำกัดการเข้ารับบริการ แนวทางการแก้ไขปัญหา เจ้าหน้าที่ทุกคนจะได้รับหน้าที่ใหม่ในการดูแลคนไข้ เช่น การทำ face shield การทำ leg cover การผลิตน้ำยาอเนกประสงค์ การทำอาหารให้คนไข้โควิด การทำน้ำสมุนไพร เสริมสร้างภูมิคุ้มกันดูแลเจ้าหน้าที่ และผู้มารับบริการโรงพยาบาลพนมไพร ดูแลเรื่องการทำสื่อสารมวลชน การทำสื่อ ทำข่าว การตอบคำถามสายด่วนสุขภาพ สอง อาคารสถานที่ไม่เอื้ออำนวยในการให้บริการ รวมถึงวัสดุอุปกรณ์สำนักงานชำรุดทรุดโทรม แนวทางการแก้ไขปัญหา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกได้รับอนุมัติ งบประมาณสร้างอาคารสำนักงานใหม่
กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ขอขอบคุณค่ะ